รู้หรือไม่ น้ำผึ้งไม่เพียงแค่หวานอร่อย แต่ยังเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักกีฬา และคนรักการออกกำลังกาย มันช่วยเพิ่มพลังงานอย่างรวดเร็ว ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และยังช่วยลดการอักเสบได้ด้วย มาร่วมค้นหาว่าทำไมน้ำผึ้งถึงเหมาะกับการออกกำลังกายกันเถอะ ไปหาคำตอบกัน สุภา beefarm วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะ รู้ไหมว่าน้ำผึ้งเป็นอาหารจากธรรมชาติที่เหมาะมากสำหรับคนที่ออกกำลังกาย หรือเป็นนักกีฬา น้ำผึ้งสามารถช่วยในหลายด้านได้ ทั้งการเพิ่มพลังงาน การฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และการลดการอักเสบ มาดูกันว่ามีข้อดีอะไรบ้างค่ะ 1. เพิ่มพลังงานอย่างรวดเร็ว น้ำผึ้งมีน้ำตาลธรรมชาติที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ง่าย ช่วยให้พลังงานกลับมาอย่างรวดเร็ว เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการพลังงานด่วนก่อนหรือระหว่างออกกำลังกาย ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น และมีแรงออกกำลังกายได้นานค่ะ 2. ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย น้ำผึ้งมีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายได้ดี เพราะมันมีส่วนประกอบของแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยลดอาการปวดเมื่อยและอักเสบของกล้ามเนื้อ ทำให้เรากลับมาออกกำลังกายได้เร็วขึ้น 3. ลดการอักเสบและช่วยฟื้นฟูร่างกาย น้ำผึ้งมีสารต้านอนุมูลอิสระและสารต้านการอักเสบที่สามารถลดอาการบวมและอาการอักเสบจากการออกกำลังกายได้ ช่วยให้เราฟื้นตัวได้ดีขึ้นและเร็วขึ้น ลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ 4. เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกาย น้ำผึ้งสามารถช่วยรักษาความชุ่มชื้นในร่างกายได้ เพราะมันสามารถช่วยดึงน้ำเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ร่างกายไม่ขาดน้ำหลังจากการออกกำลังกาย เหมาะสำหรับการทานหลังจากการออกกำลังกาย เพื่อรักษาความสมดุลของน้ำในร่างกายค่ะ น้ำผึ้งไม่ได้แค่หวานอร่อย แต่ยังเป็นคู่หูที่ลงตัวสำหรับคนรักการออกกำลังกาย อย่าลืมลองเพิ่มน้ำผึ้งในเมนูของคุณนะคะ แล้วกลับมาพบกันกับสาระดีๆเกี่ยวกับน้ำผึ้งอีกนะ บ๊ายบาย